สวัสดีครับ ผม Valeforu เรียกว่าหายไปนานเลย ใครที่สงสัยว่าหายไปไหนมาผมจะขอเล่าคร่าวๆกันละกัน หลังจากที่เซิร์ฟไทยประกาศปิดให้บริการ ผมก็เอาเวลา 1 เดือนที่เหลือไปอัดคลิปพวกเนื้อเรื่องต่างๆที่อยากจะเก็บเอาไว้ หลังจากนั้นครับก็เลยถือโอกาสหยุดพักไปพร้อมกันเลย คือจริงๆก็มีบางช่วงนะที่ว่าจะกลับมาทำคลิปอยู่แต่ว่าด้วยความที่ช่วงครบรอบ 7 ปีมันไม่ค่อยไฮเท่าไหร่ บวกกับกาชาก็เกลือมากๆด้วย คือล้างทุกตู้เลย อยากจะเปิดเอาตัวละครมาทำคลิปรีวิว แต่ว่าต้องมาเปิดทีละ 50 เพชรจนวันสุดท้ายแทน <laughs> ต้องประหยัดขั้นสุดไม่งั้นไม่เหลือเพชรไปเปิดตู้อื่นแน่ๆ เซ็งมากๆ ก็เลยหมดไฟไปพักใหญ่ๆเลย โอเคแค่นี้ก็แล้วกัน กลับมาเข้าเนื้อหาหลักครับ รีวิวตัวละครที่กำลังเข้ากาชาอยู่ในตอนนี้
五色絢爛、蓮花の鳳凰。
น้อง Ho-Oh หรือว่าโฮจัง เป็นตัวละครที่มีบทในเนื้อเรื่องมาประมาณปีหนึ่งแล้วมั้งเดือนนี้ก็ได้เลิกเข้าตู้กาชากันสักที ยินดีด้วย ตอนแรกหลายคนเคยเดาไว้ว่าน่าจะมาในตู้ปินเฟสแต่ว่าไม่ใช่นะ มาในตู้ limit แทน ซึ่งก็เรียกว่าเป็นโค้งสุดท้ายละ เพราะว่าตู้นี้จะอยู่ถึงแค่วันที่ 26 เมษายนเท่านั้นคลิปนี้ก็เลยจะมารีวิวให้ฟังว่าตู้นี้น่าเปิดแค่ไหน มาดูกันที่ตัวของโฮจัง จะเป็นตัวละครธาตุไฟครับ แถวกลาง Role Healer หรือก็คือตัว heal นั่นแหละ ค่า status จะมี defense ที่ค่อนข้างหนาเลย ป้องกันกายภาพ 1,300 แล้วก็ป้องกันเวท 1,200 มีเลือดอีก 86,000 แต่ว่าแลกมากับพลังโจมตีกับค่าคีจะ drop ลงไปนิดหน่อยนะ มีคีแค่ 1,500 เท่านั้นเอง ค่า TP ก็ถือว่าค่อนข้างน้อยนะ มีอยู่ 24 หน่วย แล้วก็ลดการใช้ TP มีอยู่แค่ 2ก็อย่างว่าอาวุธหลักเป็นมีดนะ มีดมันไม่ค่อยบวกค่า TP อยู่ละ ต่อไปมาดูกันที่ skill ครับ UB ของโฮจังอาจจะเล็งเป้าไปหาตัวละครที่เป็นสายกายภาพเท่านั้น สมาชิกในปาร์ตี้ที่เป็นกายภาพจะได้ buff เพิ่ม defense 205 หน่วยเพิ่มทั้งเวททั้งกายภาพ แล้วก็ได้ barrier ครับ ดูดซับ damage 1912 อันนี้ก็ดูดซับทั้งเวททั้งกายภาพเหมือนกัน ได้ damage cut 15% ลดความเสียหายครับทั้งเวททั้งกายภาพลง 15% ได้ buff เพิ่มพลังโจมตีกายภาพ 4,092 หน่วยกับ buff critical damage ครับของกายภาพจะแรงขึ้น 9% พร้อมกับตัวของโฮจังน่าจะทำ damage ใส่ศัตรูล่าสุด 1 ตัว ความแรงจะอยู่ที่ 1.8 เท่า แต่ว่าความแรงของ buff พลังโจมตีกับ damage จะสามารถเพิ่มได้สูงสุดถึง 5 เท่าเลย ขึ้นอยู่กับเลือดของสมาชิกที่เหลือในปาร์ตี้ โดยไม่นับตัวของโฮจัง ก็จะถูกเอามาคิดเป็น buff แล้วก็ damage ของ skill นี้ หมายความว่า damage จาก 1.8 เท่าจะเพิ่มได้สูงสุดเป็น 9 เท่าเลยแล้วก็ buff พลังโจมตีครับ 4,000 ก็จะเพิ่มได้สูงสุดเป็น 20,000 ส่วนระยะเวลาของ buff ทั้ง Defense Barrier อันนี้จะอยู่ได้ 18 วิเท่ากันหมด ต่อไป skill ที่ 1อันนี้ก็เหมือนกัน จะเล็งเป้าไปหาตัวละครที่เป็นสายกายภาพเท่านั้น โดยจะ buff เพิ่มพลังโจมตีครับ 2046 ได้ buff ค่าดูดเลือดเพิ่มขึ้นมา 1 หน่วยแล้วก็จะกาง field regen เลือดรอบตัวเองวิละ 2,491 ส่วนความสามารถที่เหลืออันนี้จะได้แค่เฉพาะตัวละครที่เป็นธาตุไฟเท่านั้นนะ ก็คือจะได้ฮิวเลือดครับ 9,900 หน่วยแล้วก็ได้ buff regen เลือด 2,491 หน่วย แล้วก็เหมือนกับ UB เลยก็คือ buff ของ skill เนี้ยจะเพิ่มความแรงได้สูงสุดถึง 5 เท่า ขึ้นอยู่กับเลือดของตัวละครที่เหลืออยู่ หมายความว่าจากเดิมครับ buff 2046ก็จะเพิ่มขึ้นได้สูงสุดถึง 10,000 เลย ต่อไป skill ที่ 2อันนี้ก็เหมือนกัน จะเล็งเป้าไปหาตัวละครที่เป็นสายกายภาพเท่านั้น โดยจะ buff พลังโจมตีให้ครับ 2046 buff ค่า ZTP 8 หน่วย แล้วก็จะกาง field รอบตัวเอง Gen TP 10 หน่วยต่อวิ ส่วนบรรทัดที่เหลือจะเป็นความสามารถที่ได้แค่เฉพาะธาตุไฟก็คือจะ Gen TP ให้อีก 50 หน่วยพร้อมกับ buff Gen TP ครับ 10 หน่วยต่อวิ แล้วก็เหมือนกันเลยก็คือ skill เนี่ยจะ buff เพิ่มมาได้สูงสุดเป็น 5 เท่า ตัวเลขจะเหมือนกับ skill 1นะก็คือ 2046 5 เท่าของ 2,000 ก็คือ 10,000 เนาะ ส่วน skill EX อันนี้จะเป็นแบบบวกค่า HP เนาะ ต่อไปมาลอง test damage ตัวของโฮจังกันดูดีกว่า ใน Clan Battle ครับ Training Mode นะ ประจำเดือนนี้ ผมจะขอปล่อยแค่ auto ไปก็แล้วกัน คือจริงๆตัวของโฮจังก็ไม่ได้ damage แรงเท่าไหร่เพราะว่า skill โจมตีมีแค่ UB เท่านั้น skill 1กับ skill 2เป็น skill support แบบล้วนๆเลยนะทำ damage ไม่ได้
炎の上演。さあ、ノーベルブレイク。最後まで付き合えよ、アルティマス・アバロン。シアリングストーム。さあ、ノーベルブレイク。
滅裂版輪廻転生。
五色絢爛の上演。
最後まで付き合えよ、アルティマス・アバロン。
さあ、ノーベルブレイク。シアリングストーム。さあ、ノーベルブレイク。絆の力。五色絢爛の上演。さあ、ノーベルブレイク。
最後まで付き合えよ、アルティマス・アバロン。滅裂版輪廻転生。いつまで持つか。
シアリングストーム。さあ、ノーベルブレイク。
最後まで付き合えよ、アルティマス・アバロン。いつまでも。
さあ、ノーベルブレイク。五色絢爛の上演。
死ね。
シアリングストーム。
最後まで付き合えよ、アルティマス・アバロン。滅裂版輪廻転生。
さあ、ノーベルブレイク。
最後まで付き合えよ、アルティマス・アバロン。
さあ、ノーベルブレイク。五色絢爛の上演。シアリングストーム。さあ、ノーベルブレイク。
滅裂版輪廻転生。いつまで持つかな。最後まで付き合えよ、アルティマス・アバロン。いつまでも。
さあ、ノーベルブレイク。華麗に舞うシアリングストーム。五色絢爛の上演。
最後まで付き合えよ、アルティマス・アバロン。
さあ、ノーベルブレイク。
滅裂版輪廻転生。楽しもうか。最後まで付き合えよ、アルティマス・アバロン。
さあ、ノーベルブレイク。シアリングストーム。五色絢爛の上演。
ต่อไปมาเข้าช่วงวิเคราะห์ตัวละคร ตัวของโฮจังเก่งยังไง เอาจริงๆ สามารถเรียกได้เลยว่าเป็นตัว support ที่มีความใกล้เคียงกับอาร์เมสหรือว่าเอลิสเลยเพราะว่าอาร์เมสกับเอลิสเป็นตัว sup ที่มี skill กาง barrier เพิ่ม defense ให้กับทั้งทีมใช่ไหม heal แล้วก็ gen DP ให้กับทั้งทีม แล้วก็ buff เพิ่มพลังโจมตีให้กับทีมได้ด้วย ซึ่งตัวของโฮจังก็มีทุกอย่างที่ว่ามาทั้งหมดเลยอย่างเช่น UB ที่สามารถเพิ่ม defense ให้กับทั้งทีมได้ 205 หน่วยแล้วก็กาง barrier ดูดซับได้ 19,900 ซึ่งตัวเลขอาจจะน้อยกว่าอาร์เมสกับของเอลิสอยู่นิดหน่อย แต่ว่าตัวของโฮจังจะได้ในส่วนของ Damage Cut 15% มาแทน ซึ่งบอกเลยว่าตัวเลข 15%นี่แบบเป็นอะไรที่เยอะมากๆ เพราะดูอย่างอุปกรณ์ EX ไม้เท้า Damage Cut ที่เราใช้กันบ่อยๆยังลดความเสียหายได้แค่ 5%เอง หรืออย่างตัวของยุยปีใหม่ 6 ดาวใช่ไหม UB ของยุยก็ cut damage ให้ทีมได้แค่ 5% เหมือนกัน คือจริงๆ อาร์เมสก็มี skill damage cut 15% อยู่นะ แต่ว่าจะ buff ได้ให้แค่คนเดียวเท่านั้นไม่เหมือนกับของโฮจังที่ให้กับทั้งทีม คือจริงๆก็มีตัวละครอื่นนะที่สามารถ damage cut 15% ให้กับทั้งทีมได้ก็คือตัวของฟิโอแต่ว่าจะติดเงื่อนไขตรงที่คนในทีมจะต้องมี barrier กลางอยู่ก่อนเท่านั้นถึงจะได้ damage cut แถมฟิโอก็เป็นเหมือนกับตัวที่ถูกล็อกไว้เฉพาะกับธาตุลมด้วย เพราะฉะนั้นไม่ขอพูดถึงกันละกัน ความสามารถต่อไปก็คือการฟื้นเลือด skill heal ของโฮจังจะให้มาถึง 3 ประเภทเลยก็คือ heal แบบเป็นก้อน buff heal แบบ regen แล้วก็ heal regen แบบกาง field อย่างที่เห็นในคลิปเลย คือจะช่วยรักษาระดับเลือดของคนในทีมได้ดีมากๆ ความสามารถ Gen DP ก็เหมือนกันครับ ให้มาถึง 3 ประเภทมี Gen DP แบบเป็นก้อน 50 หน่วย buff TP Regen 10 หน่วยต่อวิ แล้วก็กาง field Gen DP 10 หน่วยต่อวิอีก รวมกันทั้งหมดเราก็จะได้ Gen DP จากการใช้ skill นี้ 1 ครั้งอยู่ที่ 250 เลยซึ่งถือว่าเยอะมากนะต่อ 1 skill เพราะว่าขนาดเอลิสยังให้แค่ 50 ต่อครั้งเองหรือว่าอย่างอาร์เมสของอาร์เมสจะให้ 200 ต่อครั้ง เพียงแต่ว่าของอาร์เมสจะติดเงื่อนไขอยู่ตรงที่ต้องมี barrier กลางอยู่เท่านั้นถ้าไม่มี barrier ตอนที่ใช้ skill นี้ก็จะอดได้ TP ไป บวกกับตัวของโฮจางครับ มี buff ค่า TP ให้อีก 8 หน่วยด้วยทำให้ทีมboost TP ได้เร็วขึ้นไปอีกไม่ว่าจะเป็นจากการออก action หรือว่าได้ Gen DP จาก skill ของคนในทีม loop skill ของโฮจังก็ถือว่าโอเคอยู่นะ skill heal ครับจะใช้ได้ 3 ครั้งต่อการวน 8 action ส่วน skill 2ที่ Gen DP อันนี้จะใช้ได้ 2 ครั้งต่อการวน 8 action ซึ่งตอนแรกผมก็เป็นห่วงนะว่าระยะของ field จะแคบเกินไปหรือเปล่า แต่ว่าไม่มีปัญหาระยะของ field กว้างมาก จากที่ลอง test ดูคือไปถึงทุกคนเลย ส่วนหนึ่งก็คงเพราะโฮจังยืนอยู่ตรงกลางด้วย ระยะก็เลยพอดีทั้งข้างหน้าแล้วก็ข้างหลัง ส่วนความสามารถ buff เพิ่มพลังโจมตีจาก UB จะ buff ได้สูงสุดถึง 20,000 skill 1 skill 2 อีก skill ละ 10,000 หมายความว่า 3 skill รวมกันโฮจังจะ buff เพิ่มพลังโจมตีให้กับทีมได้ถึง 40,000 เลย อันนี้ยังไม่ได้นับรวม buff ที่สามารถ stack ซ้อนกันได้อีกนะ เพียงแต่ว่าจะมีเงื่อนไขอยู่ตรงที่จะต้องการเลือดของคนในทีมครับรวมกันให้ได้ 320,000ถ้าต้องการจะ buff ให้ได้สูงสุดนะ เลือดของคนในทีมตอนที่ใช้ skill เนี่ยจะต้องมีมากกว่า 320,000 ซึ่งตัวเลข 320,000จะไม่ได้นับรวม HP ของโฮจังนะ จะนับแค่เฉพาะคนอื่นที่เหลือในปาร์ตี้ ซึ่งถ้าดูจากตัวละครที่เราใช้กันบ่อยๆก็ถือว่าพออยู่นะอย่างมูอิมิใช่ไหม 80,000 คิซิน่า 85,000 อากิซาเรน 73,000 เนฟิเนล่า 73,000 ขาดไปอีกนิดหน่อย แต่ว่าถ้าเปลี่ยนตรงนี้มาเป็นพี่สาววาเลนไทน์ใช่ไหมก็ถือว่าพอดีเพราะว่าพี่สาวเลือด 100,000 หรือว่าถ้าเราจำเป็นต้องใส่ตัวแท้งใช่ไหมตัวแท้งอย่างจุนก็ 180,000 เลย อ๋อลืมไป ตัวเลขค่า HP ตรงนี้ยังไม่ได้นับรวม skill Princess Knight หรือว่า skill ธาตุเลยนะที่จะบวกเพิ่มขึ้นมาให้อีก27% นะก็ถือว่าพอเหลือเฟือ ซึ่ง damage ของ UB ก็เหมือนกันนะต้องการเลือด 320,000 ความแรงถึงจะไปสูงสุดที่ 9 เท่า บวกกับตัวของโฮจังครับจะมี buff เพิ่ม critical กายภาพนะทำให้ทีมคีแรงขึ้นอีก 9% ด้วย แล้วก็สุดท้าย buff เพิ่มค่าดูดเลือดให้กับทีม 1 หน่วย ซึ่งอันเนี้ยเรียกว่าเป็นความสามารถใหม่เลยมีโฮจังเป็นคนแรกนี่แหละที่สามารถ buff เพิ่มค่าดูดเลือดให้ได้ คือหลายคนอาจจะคิดว่าเพิ่มขึ้นมาแค่1หน่วยทำไมมันน้อยจังใช่ปะ แต่จริงๆแค่1หน่วยก็ถือว่ามีผลเยอะอยู่นะเพราะว่าอย่างใน clan skill ที่ทำ damage 1ครั้งจะมี limit ที่2ล้านกว่าๆใช่ไหมถ้าเป็นตัวที่ทำ damage ได้2ครั้งอย่างคริสติน่าก็จะเป็น4ล้านกว่าๆ 1% ของ4ล้านก็เท่ากับหิวได้ตั้ง 40,000 แล้ว ยิ่งสมัยนี้มีบอสอยู่หลายตัวเลยที่สามารถลดค่าดูดเลือดของคนในทีมให้เหลือ0ได้เพราะฉะนั้น buff ดูดเลือด1หน่วยของโฮจังก็เลยถือว่ามีค่ามากๆสามารถช่วยชีวิตเพื่อนในทีมให้รอดตายได้เลย ยิ่งบอสบางตัวไม่ใช่แค่ลดแค่ค่าดูดเลือดแต่ว่าลดค่าฮิวด้วยนะดูดเลือดก็ไม่ขึ้นฮิวก็ไม่ขึ้น <laughs> เจ็บปวดมากนะเคยเจอมาละ ต่อไปมาพูดถึงข้อเสียกันบ้าง แน่นอนข้อเสียของโฮจังก็คือข้อจำกัดในการใช้งานที่ความสามารถส่วนใหญ่จะส่งผลให้แค่เฉพาะตัวละครที่เป็นสายกายภาพเท่านั้น แถมถ้าอยากได้ความสามารถแบบเต็ม 100% น่ะก็ต้องเล่นกับทีมของธาตุไฟอีก นะค่อนข้างยุ่งยากเลย โอเคถ้างั้นก็มาเข้าช่วงสรุปกันดีกว่า เปิดดีไหมสำหรับตู้นี้ตู้ของโฮจัง แน่นอนถ้าใช้กับทีมกายภาพของธาตุไฟนี่คือตัวที่คุณต้องมีเพราะว่าธาตุไฟกำลังขาดตัว support แบบโฮจังเลย ถึงจะมีตัวที่ heal ได้ Gen TP ได้อย่างพี่สาววาเลนไทน์อยู่ แต่ว่าพี่สาวไม่มี skill เพิ่ม defense แล้วก็กาง barrier แบบโฮจัง ซึ่งโฮจังเพิ่ม defense แล้วก็ barrier ให้ทั้งเวทแล้วก็กายภาพเลยทั้งคู่นอกจากนั้นก็ยังมี damage cut ให้กับทีมอีก 15% ด้วยเรียกว่าเป็นตัวที่ประคองทีมได้ดีที่สุดแล้วในตอนนี้ มีตัวอย่างให้ดูนะจากหอคอยลูน่าที่เพิ่งผ่านมาเลย รอบแรกครับ ดูแบบโฮจังเปิด UB นะแล้วก็รอให้บอส UB ใส่ ผลก็คือรอดทั้งทีม จบไปได้แบบไม้เดียว ต่อไปคราวนี้ลองมาแบบไม่เปิด UB ดูบ้างนะในจังหวะนี้ ผลที่ได้ก็คือ แตกเกือบทั้งตี้ เห็นไหมว่า damage cut มันส่งผลมากๆ แล้วก็แน่นอนว่าใน clan battle ของเดือนนี้โฮจังก็ได้ใช้ในบอสตัวที่ 5 ครับมิโนทอร์ เพราะฉะนั้นสำหรับธาตุไฟ must have แน่นอน คือเอาจริงๆตัวของโฮจังก็ไม่ได้จำกัดแค่เล่นกับเฉพาะธาตุไฟเท่านั้นนะ มีความเป็นไปได้ที่จะถูกหยิบไปเล่นกับธาตุอื่นได้ด้วย คือถ้าไปเล่นกับธาตุอื่นความสามารถที่หายไปก็คือ heal แบบเป็นก้อน 9,000 แล้วก็ buff regen เลือด 2,000 ต่อวิ ส่วน skill ที่ 2 Gen TP ครับ แบบเป็นก้อนจะหายไป 50 หน่วยแล้วก็ buff TP regen 10 หน่วยต่อวิ ส่วนความสามารถที่เหลือยังอยู่นะทาง buff โจมตี buff เพิ่ม defense barrier crit damage ค่า stat TP skill 1 skill 2 heal กับ Gen TP แบบกลาง field ก็ยังอยู่ ถ้าเกิดยืนไม่ไหวเราต้องการความสามารถ damage cut 15% ตรงเนี้ยก็มีโอกาสที่โฮจังจะข้ามไปเล่นกับธาตุอื่นได้ ถึงความสามารถจะไม่เต็ม 100% แต่ว่าแค่ที่เหลืออยู่ก็ถือว่าเก่งพอตัว หลายๆด้านนี่คือดีกว่าอาร์เมสหรือว่าเอลิสอีกเช่นความสามารถ buff ค่า stat TP 8 หน่วย damage cut แล้วก็ buff ดูดเลือด ถึงจะตายเกิดไม่ได้แบบเอลิสแต่ว่าถ้าทีมของเรายืนไหวความสามารถตายเกิดตรงนี้ก็เหมือนไม่ได้ใช้ใช่ไหม ซึ่งสำหรับคนที่ยังมีตัวละครไม่เยอะขาดตัว support ดีๆโฮจังก็ถือว่าใช้ได้อยู่ ซึ่งแน่นอนว่ามีเงื่อนไขว่าต้องเล่นเฉพาะกับทีมกายภาพเท่านั้นด้วย แต่ว่าถ้าใครที่มีเพชรเหลือน้อยหรือว่าอยากจะเก็บเพชรไปเปิดตู้อื่น อย่างเช่นรอไปเปิดตู้ Princess Fest ก็ไม่ว่ากันช่วงปลายเดือนครับ Golden Week อาจจะมีตู้ Princess Fest มาก็ได้นะเพราะว่าอย่างปีที่แล้วตัวของอนิโมเนะที่เป็นตู้ปริ้นก็มาในช่วง Golden Week เหมือนกันนะ30 เมษายน อย่างว่านี่คือเซิร์ฟญี่ปุ่นนะไม่เหมือนกับตอนเล่นเซิร์ฟไทยเนาะเราไม่มีทางรู้อนาคตได้มีแต่ต้องเก็บเพชรไว้เผื่อสถานการณ์ฉุกเฉินเท่านั้น เอาเป็นว่าถ้าใครอยากได้ก็เปิดนะถ้าใครที่คิดว่าไม่มีโฮจังก็ยังพอเล่นได้จะเลือกไม่เปิดก็ได้เหมือนกันเพราะว่ายังไงเดือนหน้านะตู้ต่อๆไปก็ต้องมีตัวเก่งๆเข้ามาแน่นอนอยู่แล้ว โอเคถ้างั้นสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย